สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ขวัญจะมาพูดถึงปัญหาผิวหน้าเป็นสิวนะคะ ที่ขวัญเองก็เป็นมาตลอดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ วันนี้เลยจะมาพูดถึงสาเหตุของการเกิดสิวกันนะคะ หลายๆคนจะเคยได้ยินแล้วว่าสิวเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมากจนถึงปัจจุบันเนี่ยแพทย์ก็ยังไม่สามารถแบบรู้แบบกลไกการเกิดสิวได้แบบครบทุกอย่างขนาดนั้นนะคะ แต่เราสันนิษฐานได้ค่ะว่าหนึ่งเลยมันเกิดจากความมันนะคะ เซลล์ผิวที่หนาตัวสะสมกันอยู่บนชั้นผิวของเราเชื้อแบคทีเรียก่อสิวอย่าง C. acne นะคะ อะไรพวกนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งปัจจัยใหญ่ๆเลยที่ทำให้เกิดสิวนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรักษาสิวเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยเราฆ่าเชื้อสิวอย่างเดียวอะมันมีอีกหลายปัจจัยให้เราแบบ control ถ้าเกิดว่าเราสามารถ control ได้หลายๆปัจจัยอะเราก็จะ control ปัญหาสิวได้นะคะ และส่วนผสมหลักเลยที่แบบว่าเด่นมากในเรื่องของการจัดการปัญหาสิวนะคะ นั่นก็คือ salicylic acid ค่ะทุกคนหรือว่า BHA นั่นเอง ซึ่งเขามีหน้าที่ไปทำความสะอาดรูขุมขนของเรานะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วหนาตัวบนผิวของเราเนี่ยหลุดออกไปนะคะ ก็จะลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันนะคะ และพอเราไม่มีสิวอุดตันก็จะช่วยลดการเกิดสิวอักเสบได้ด้วยนะคะ แต่เพื่อนๆหลายคนก็จะประสบปัญหาว่าใช้ BHA แล้วแบบเอ้ยผิวแห้งลอกระคายเคืองอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะทุกคนขวัญจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะแบบคุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะ เขาทำมาเพื่อตอบโจทย์คนเป็นสิวเลย คือช่วยตั้งแต่เรื่องความมันนะคะ แล้วก็ยังมี salicylic acid ด้วยที่จะช่วยจัดการเชื้อสิวผลัดเซลล์ผิวแบบนี้เขาเรียกว่าค่อนข้างครบวงจรการเกิดสิวเลยค่ะตัวที่ขวัญพูดถึงนะคะ ส่วนตัวขวัญได้มีโอกาสใช้เมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสมา review จริงจังสักทีนั่นก็คือ Tomei Acne Mask นั่นเองนะคะ ตัวนี้ช่วยลดความมันช่วยลดเชื้อสิวนะคะ และยังช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยที่สำคัญคืออ่อนโยนมาก แล้วก็ช่วยคุมมันได้ยาวนานนะคะ เพราะว่าเขามีนวัตกรรมพิเศษในขวดนี้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะมาอธิบายว่านวัตกรรมเนี้ยคืออะไรนะคะ แต่สำหรับใครที่หน้ามันแต่งหน้าแล้วแบบเป็นสิวอะไรเงี้ยตัวนี้เลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ ซึ่งจุดเด่นที่สุดของ Tomei Acne Mask นะคะเขามีนวัตกรรมที่เรียกว่าซาลิไซลิกข้ามคืนค่ะทุกคนหรือว่า encapsulated salicylic acid นะคะ คือการนำสาร salicylic acid เนี่ยเข้าไปอยู่ในแคปซูลชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเปลือกของมันเนี่ยก็จะมีความแบบคล้ายๆกับชั้นผิวของเราทำให้มันซึมลงในผิวได้ลึกยิ่งขึ้นเท่ากับว่ามันลงไปสู่ต้นตอของสาเหตุสิวอย่างรูขุมขนของเราได้ลึกยิ่งขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆออกฤทธิ์ได้ยาวนานถึง 6 ชั่วโมงเลยนะคะและที่สำคัญก็ยังอ่อนโยนมากๆด้วยนะคะ นอกจากนี้เขายังมีส่วนผสมอื่นๆที่น่าสนใจในขวดนี้อีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะมาอธิบายให้ฟังทีละตัว อย่างที่ขวัญบอกนะคะว่าเขามี encapsulated salicylic acid นะคะ คือตัวนี้ทาแล้วเนี่ยไม่ต้องทิ้งไว้แค่ 10-15 นาทีแล้วล้างออกนะคะ คือทาทิ้งไว้ได้เลยทั้งคืน เพราะว่าอ่อนโยนกว่าแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญคือซึมลงในผิวได้ดีนะคะ ลงไปถึงรูขุมขนที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวเลย เขาปลอดภัยด้วยมาตรฐานการผลิตยาเลยค่ะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะยังมีซิงค์ออกไซด์นะคะ ที่เป็นส่วนผสมสำคัญในการช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้าของเรานะคะ และก็ยังมี ไนอาซินาไมด์นะคะหรือวิตามิน B3 นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการขนย้ายเม็ดสีนะคะแล้วก็ช่วยลดความมันได้ด้วยค่ะเท่ากับว่าช่วยคุมความมันช่วยลดรอยดำนะคะช่วยลดสิวผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนครบจบมากๆสำหรับขวดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะคะว่าเราสามารถใช้ขวดนี้ยังไงกันได้บ้างนะคะวิธีการใช้เจ้า Tomei Acne Mask นะคะก็คือง่ายมากทุกคนคือเราสามารถทาแล้วก็พอกแล้วก็นอนได้เลยนะคะวิธีการทาก็คือเราจะทาแบบนี้นะคะเกลี่ยๆให้แบบทั่วหน้าไปเลยแบบนี้บางๆก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดใครที่เป็นสิวอักเสบบางจุดอะไรเงี้ยเราก็สามารถแต้มแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะแต่ว่าถ้าใครแบบสิวทั้งหน้าหรืออยากจะช่วยคุมสิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือทาบางๆทั่วหน้าแบบนี้ได้เลยนะคะทาบางๆพอนะไม่ต้องพอกหนาเพราะว่าเจ้าตัวนี้คือมันเข้มข้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้แห้งไวไม่เหนอะหนะนะคะสามารถทาเนี่ยตอนเช้าหรือกลางคืนก็ได้อย่างตอนนี้เราคือเราพอกนอนใช่ไหมแล้วก็ทาแบบนี้เลยนะคะเจ้าตัวนี้ก็คือมันจะออกฤทธิ์นะคะช่วยลดสิวนะคะลดความมันต่อเนื่อง6ชั่วโมงเลยด้วยการที่สารของเขาเนี่ยก็จะค่อยๆออกฤทธิ์ไปเรื่อยๆนะคะขวัญก็เลยคิดว่าตัวนี้ตอบโจทย์คนที่ผิวมันเป็นสิวง่ายมากๆเลยสามารถใช้เพื่อป้องกันสิวในอนาคตก็ได้หรือใครเป็นสิวนะคะก็สามารถช่วยลดสิวได้เหมือนกันนะคะเนี่ยแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะคะจะเห็นว่ามันซึมเข้าไปแล้วนะคะแล้วเราก็นอนได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่หมอนสีเข้มก็ต้องระวังนิดนึงนะคะแนะนำให้เป็นหมอนแบบสีอ่อนๆหน่อยนะคะแต่ว่าตัวนี้ซักออกแน่นอนเพราะว่าขวัญเคยใช้มาแล้วค่ะ สรุปนะคะตัวนี้อย่างที่ขวัญเคยได้ลองใช้มาแล้วนะคะคือมันสามารถทาได้ทั้งคืนจริงๆทุกคนแล้วตื่นมาเนี่ยหน้าไม่ระคายเคืองเมื่อเทียบกับมาสโคลนยี่ห้ออื่นๆที่ทาแล้วรู้สึกว่าทาได้แค่แป๊บเดียวเราต้องล้างออกอะไรประมาณนี้นะคะเนื่องจากเขามีนั่นแหละที่ขวัญบอก encapsulated salicylic acid นะคะซึ่งอ่อนโยนกว่านะคะออกฤทธิ์ได้ยาวนานเท่ากับว่าช่วยลดสิวคุมมันได้ยาวนานถึง6ชั่วโมงด้วยกันนะคะโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลในเรื่องของการระคายเคืองเลยที่สำคัญเนื้อมาสเขาแบบเกลี่ยง่ายเบาไม่รู้สึกหนาหนักบนผิวอะไรอย่างเงี้ยขวัญแนะนำว่าทาวันละ1ครั้งก่อนนอนหรือว่าจะใช้เป็นการแต้มสิวก็ได้เหมือนกันนะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะเจ้า Tomei Acne Mask นะคะก็ไปหาซื้อได้แล้วตามรายละเอียดที่ขวัญทิ้งไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อ่อนโยนสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบมาสผิวที่คุมความมันได้ดีๆแล้วก็ช่วยลดสิวได้ด้วยนะคะก็ไปลองกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ